พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
วันนี้พิ้งฟองกำลังไปซื้อของกับครอบครัวฉลามที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใต้น้ำ พิ้งฟองแหวกว่ายลงไปในทะเล เราควรจะซื้ออะไรดีนะ
พิ้งฟองมาแล้ว เราจะทำยังไงกันดี แม่ฉลาม พ่อฉลามและลูกฉลามหายไปกันหมดแล้ว
ฉันหาทุกที่แล้วก็ไม่เจอ พิ้งฟอง เพื่อนๆ เธอเจอครอบครัวของพวกเราไหม
อ๋อไม่นะไม่ต้องกังวลเราจะช่วยคุณหาพวกเขาเองพิ้งฟองเพื่อนๆไปตามหาครอบครัวฉลามด้วยกันเถอะ มาตามหาแม่ฉลามด้วยกันเถอะ เธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพูเธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพู โอ้ฉันเห็นสีชมพูอยู่ตรงนั้น ใช่แม่ฉลามหรือเปล่า
สวัสดี ฉันคือลูกพีชหวานหวานสีชมพู
กลิ่นหอมจัง โอ้มีหางสีชมพูขยับอยู่ตรงนั้น ไปกัน
ปลาดาว ปลาดาวแสนอร่อยกำลังลดราคา พิ้งฟองรับปลาดาวสักหน่อยไหม
ไม่ล่ะขอบคุณนะคุณวาน แม่ฉลามอยู่ไหนนะ อาฮ่าเราเจอแม่ฉลามแล้ว พิ้งฟองเพื่อนๆเธอกำลังตามหาฉันอยู่หรอฉันขอโทษที่ทำให้กังวลนะ แม่ฉลามกำลังซื้อหอยแสนอร่อย หาพ่อฉลามอยู่ไหนงั้นหรอ เขาน่าจะอยู่แถวนี้นะ เธอหาเขาเจอไหม เอาล่ะเพื่อนๆมาตามหาพ่อฉลามกันเถอะ เธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงินเธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงิน โอ้ฉันเห็นหางสีน้ำเงินแล้วใช่พ่อฉลามหรือเปล่า
ตุดุดตุดุด ฉันคือหุ่นยนต์พ่อฉลาม เธอกำลังตามหาสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า
ไม่ เรากำลังตามหาพ่อฉลาม
ไม่ใช่งั้นเหรอ ตุดุดตุดุด งั้นอาจจะอยู่ตรงนั้น
ว้าวต้องเป็นหางของพ่อฉลามแน่ๆเลย ขอบคุณนะคุณหุ่นยนต์
โอ้เธอตามหาฉันอยู่หรอฉันกำลังซื้อเค้กแสนอร่อย แต่ลูกฉลามหายไปไหน พิ้งฟองเพื่อนๆเธอช่วยตามหาลูกฉลามหน่อยได้ไหม แม่ฉลามจูจูดูดูจูดูพ่อฉลามจูจูดูดูจูดูอยู่นี่แล้วจูจูดูดูจูดูอยู่นี่แล้วว้าว
สุดท้ายนี้มาตามหาลูกฉลามกันเถอะ เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่าลูกฉลามหางสีเหลืองเธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่าลูกฉลามหางสีเหลือง มาตามหาลูกฉลามระหว่างชำระเงินกันเถอะ
ฉันคือมะนาวสีเหลืองเปรี้ยวเปรี้ยว
ฉันคือสับปะรดเปรี้ยวอมหวาน
ฉันเห็นหางสีเหลืองสองหางอยู่ตรงนี้หางไหนคือลูกฉลามกันนะ ตรงนี้เหรอ มาเรียกลูกฉลามด้วยกันเถอะ เธอคือลูกฉลามใช่หรือเปล่า
<laughs> ถูกต้องแล้วเพื่อนๆนี่ฉันเองลูกฉลาม พิ้งฟองเพื่อนๆนี่คือของขวัญของฉันที่จะมอบให้เธอ
ว้าวกล้วยสีเหลืองน่ากินจังเลย ขอบคุณนะลูกฉลาม
ลูกฉลามจูจูดูดูจูดูลูกฉลามจูจูดูดูจูดูอยู่นี่แล้วจูจูดูดูจูดูอยู่นี่แล้วว้าว
แม่ฉลามพ่อฉลามและลูกฉลาม เราพบครอบครัวฉลามแล้วเยี่ยมมากทุกคน
โอ้โห คุณพบครอบครัวของเราแล้ว
ขอบคุณพิ้งฟอง ขอบคุณเพื่อนๆ
เยี่ยมมากทุกๆคน ตอนนี้เรากลับบ้านไปพักผ่อนกันเถอะ
กลับบ้านไปกินเค้กกันเถอะ
ปวดแขนจังเลย
ฮัลโหล คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดเลย ค้นหาพิ้งฟองใน YouTube